โอ้ เย้แต่ละเซิร์ฟ วี ดี เอส กับ เอ พี โอ หก อยู่บนหลังคา ดูเอามึงยิงกูเอามึงยิงกูเอามึงเฟี้ยวมึงยิงกูอ่ะยิงเลย เอ พี โอ หก อ่ะ
ชุดหนึ่งชุดหนึ่งมาช่วย
มาช่วยหน่อยด้วยนะ
ช่วยลั่นไม้หินหินตรงตำรวจหน่อย ชุดหนึ่งชุดหนึ่งมาช่วย
ให้
เอ้ยขอเยี่ยวก่อนนะเยี่ยวละ
ลั่นตำรวจหน่อยเพื่อน
ให้มาช่วยด้านตำรวจหน่อยเพื่อนด้วยนะ
ชุดหนึ่งครับมาช่วยลั่นตำรวจหน่อยครับ
ไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวมึงให้กูไปช่วยกูน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ย มึงมีเยอะขนาดนี้มึงไม่คิดว่ามึงจะฆ่ากูได้บ้างเหรอ
ต้นต้นไม้อ่ะ
ตอนไหนแตกมาดิคุยอะไร แตกมาดิทำไมอะ ทำไมอะวัดปะล่ะ เออวัดปะล่ะ มาดิ คนเดียวก็ไม่ยอมอะ ก็สู้ใจขาดอะมีกำลังตั้งไหนก็สู้หมดอะมาดิ วู้ โอ้โห